เสียเธอมาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยควงใหม่มาอีกแล้วแลกไล่เด้อพี่น้องเด้อนี่ <laughs> โอ้ยเกือบถึงยอดบักทุเรียน <laughs> เบิ่งผลงานพี่น้อง ปลูกแบบใหม่เด้อนี่โอ้ยถ่ายทอดประสบการณ์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ คือปลูกวิธีนี่คือเอ้ยรู้สึกว่าการเจริญเติบโตนี่ดีพี่น้องนี่อายุ2 เดือนแล้วพี่น้องแต่ว่าก็ได้2ยอดแล้วเด้อพี่น้อง แตกยอด2เทื่อแล้วพี่น้องเบิ่ง โอ้ไปย้อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่คันนั่นเคยเห็นนะครับนี่ อันว่าเกษตรปลูกจังไดนะครับนี่ ดินทรายเด้อพี่น้องแต่ว่ามีการปลูกดินนิดนึงนะครับนะ <laughs> นี่พี่น้องเบิ่ง โอ้หญ้าก็หกเด้อพี่น้องแต่ว่า การปลูกทุเรียนนะครับภาคอีสานเฮานี่นะครับนี่ เพราะว่าดินมันทรุดโทรมนะครับเนาะดินมันโซ่แล้วนะครับดินมันเฮาปลูกมันหรือว่าเฮ็ดเกษตรมาหลายปีแล้วนะครับดินมันโทรมมันจะปลูกยากแน่พี่น้องดินทรายแห้ง ธาตุอาหารไปเร็วนะครับนี่ เอาจังซี่แหละพี่น้องนี่แต่ว่าเฮารักษาอันบ่ให้หญ้ามันเข้ามาคุ้มมันประมาณจัก30หรือ40เซนนี่พี่น้องนี่2คืบนี่เนาะ บ่ให้มันเข้ามาเงานะพี่น้องนี่ นอกนั้นก็ปล่อยไว้ได้พี่น้องเนี่ย หญ้าพวกนี้มีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ มันมีจุลินทรีย์นำนะครับมันมีแบคทีเรียพร้อมนะครับนี่ อันพวกนี้จะเป็น เฮ็ดให้อันระบบนิเวศมันดีเด้อพี่น้อง เกษตรเอิบจะงอบ่ออกนะครับนี่ แต่ว่าเวลาตัดหญ้าเฮาก็อย่าตัดต่ำนะครับตัด นี่ครับตัดที่สูงๆแน่นะครับนี่ เวลาฝนมานะครับเวลาฝนตกมานี่มันก็บ่เฮ็ดให้ดินเฮาแน่นนะครับนี่ ตัดซ้ำนี่พี่น้อง นี่ บ่ได้เอาเครื่องตัดหญ้ามาเนาะมื้อนี้ โอ้เครื่องตัดหญ้ามาตัดให้เบิ่งอยู่ นี่พี่น้องนี่ อย่าตัดจำนะพี่น้องเนี่ย ตัดซ้ำนี่เพราะว่าฝนตกมานะครับนี่มันจะบ่กระทบดินเลยมันจะถึงหญ้าก่อนนะพี่น้อง แล้วก็น้ำฝนจะค่อยซึมลงไปนะครับเฮ็ดให้สภาพดินฟูนะพี่น้องนี่ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง เขาทาแห้งเด้ อันปลูกทุเรียนภาคอีสานเนาะมันต้องเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องแนวทางนี้เพราะว่า โอ้เกษตรปลูกมาหลายปีแล้วเด้พี่น้อง ตามโปรไฟล์แล้วพี่น้อง <laughs> เห็นโปรไฟล์เนาะ เทื่อสิได้เทื่อสิอันนี้ก็ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กันเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ นี่ก็ปลูกทุเรียนคู่นะครับนี่เป็นคู่ ปลูกคู่ก็เจริญเติบโตดีได้พี่น้อง แล้วไอ้ บอกได้ว่าเจริญเติบโตดีกว่า ทุกแบบนะครับที่เคยปลูกมานะครับ ดินทรายต้องยกโคกเด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ่ฮู้ว่าอนาคตต่อไปนะครับภัยธรรมชาติมันจะรุนแรงขึ้นนะครับพี่น้อง อาจจะมีฝนมีพายุนะครับ ตกกระหน่ำหรือว่าแล้งก็ได้นะครับพี่น้อง <laughs> เฮาต้อง รักษาอันตัวนี้ไว้พี่น้องนี่ถ้าฝนตกชุบหรือดิน อันพายุเข้าจังซี่พี่น้องหลายหลายมื้อหลายเว็นเนี่ยคือโพดุลเนาะที่มันตก3มื้อ3คืนนี่ ดินทรายแนวนี้อันตรายครับน้ำแช่ครับระบายน้ำบ่ได้น้ำอิ่มโตนะครับนี่เฮ็ดให้ต้นไม้ตายแน่นอนครับทุเรียนนี่ตายแน่นอนคิดว่านะครับแต่ต้นไม้ผมยังตายหลายต้นนะครับขนาดว่าแม่นทุเรียนเนาะ <laughs> ตอนโพดุลมานะครับนี่ ยกโคกพี่น้อง รู้สึกว่า มันเติบโตดีพี่น้องเห็นบ่2 เดือน โอ้ยนี่จะไหลอีกได้พี่น้องนี่จะไหลอีกได้เนี่ย <laughs> เอ้ยถ่ายพี่น้องเบิ่งเนี่ย รอบๆนี่ใบไหลดิพี่น้อง ต้นนี่ใบไหลเด้อพี่น้องเด้อนี่ อัน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่นะครับให้ไปอันย้อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อปลูกอัน ผสมหินก่อสร้างน้ำนะพี่น้องเฮ็ดให้ดินมันโป่งดีขึ้นดีนะครับ ปรุงดินเล็กน้อยพี่น้องเนี่ย ปรุงดินเล็กน้อยรู้สึกว่ามันจะเริ่มเติบโตดีนะครับนี่ระบบรากมันเดินได้ดีนะพี่น้อง นี่เห็นบ่ต้นก็แข็งแรงดีนะครับอาจจะมีโรคแน่ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าหน้าฝนนะครับเนาะนี่โรคใบจุดนะครับ นี่ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังครับบ่รุนแรงถึงกับตายแน่พี่น้องนี่บ่ได้ทำความเสียหายใหม่ เพราะว่าใบใหม่ออกมาก็งะสวยอยู่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ทุเรียน2 เดือนนึงไหม ได้แตกยอด2เทื่อแล้วตัวนี้ก็สิไหลแล้วครับพี่น้องนี่ตัวนี้ไหลใบไหลครับเขาเอิ้นว่าใบไหลเนาะ <laughs> เพราะว่ามันไหลออกมาทีละ2-3แหม2-3ใบแล้วก็ไหลมาเรื่อยนะพี่น้องมื้อนี้ มันก็ดีได้ล่ะพี่น้องเนาะนี่ สูตรนี่ ไปย้อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันประสบการณ์นี่อุ้ยสะสมมาโดนเด้อพี่น้องนี่มาบอกพี่น้องนี่ เบิ่งให้มันจบนะพี่น้อง <laughs> อันเกษตรเอื้อเพชรต้องบักโดนนึง เพื่อจะได้ประสบการณ์แนวนี้พี่น้องถ่ายทอดแป๊บเดียวพี่น้องนี่เห็นบ่ถ่ายทอดทั้งชีวิตเลย เอ้ยได้ ดินภาคอีสานเฮาเด้อสำหรับดินแดงอันบ่ว่ากันครับพี่น้องเราสิปลูกจังได๋ก็สร้างบ่ว่าดินแดงน่ะมันปลูกง่าย มันระบายน้ำดีธาตุอาหารก็หลายพี่น้องดินแดงดินภูเขาไฟเขาเจ้านั่น อย่าไปเงินเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดมีบุญหลายเขาเจ้ามีที่แนวนั้นดินแนวนั้น ปลูกง่ายครับแนวนั้นแต่ว่าดินทรายเฮานี่พี่น้อง ทรายล้วนๆเนี่ย <laughs> ทรายแบบนี้ทรายปลูกมันเนี่ยทรายขี้เป็ด <laughs> เฮ็ดจังไดพี่น้องมันยังสิปลูกได้คือของเขาเจ้านะครับเจริญเติบโตดีนี่พี่น้องเด้ออินทรีย์วัตถุนะครับ นี่เป็นพระเอกหลาย นี่ละหญ้าก็ยังซี่ละพี่น้อง เวลาตัดก็อย่าตัดลงจำเลยพี่น้องเด้อ โอ้คันเอาเครื่องตัดหญ้ามาสิตัดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ นี่ ตัดลงซ้ำนี่เองพี่น้องนี่ นี่ โอ้นี่มันสิห่มดินพี่น้อง ห่มดินอัตโนมัติเลยพี่น้องนี่ โว้ย ถืกยอดทุเรียนเนาะ ยกโค้งนิดนึงพี่น้องเด้อ ดีใจแฮง อันแต่ปลูกมามีชุดนี้ครับ มีชุดนี้ที่ว่ามัน 2 เดือนได้สอง แตกสองเทื่อ <laughs> แตกยอดสองเทื่อพี่น้อง เฮ้ย ดีแฮง เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนมื้อนี้ <laughs>